ยอมรับสภาพ ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า เปิดบ้านสมบัติ เมทะนีในบั้นปลายวัย 84 เป็นพระเอกตลอดกาลสำหรับ ‘อาแอ๊ด สมบัติ เมทะนี’ ในวัย 84 ปี ที่โด่งดังมากในสมัยก่อน เล่นหนังมากว่า 700 เรื่อง จนทำให้ทุกวันนี้ ‘อาแอ๊ด สมบัติ เมทะนี’ เองมีผลกระทบกับร่างกายเกิดขึ้นอย่างมาก ทั้งเรื่องการมองเห็น และเรื่องของการรับรู้การได้ยินเสียง นอกจากนี้ต้องบอกเลยว่า ‘อาแอ๊ด สมบัติ เมทะนี’ แข็งแรงมาก ด้วยร่างกายที่กำยำมาตั้งแต่ยังหนุ่มๆ และ ‘อาแอ๊ด สมบัติ เมทะนี’ ยังคงรักษารูปร่างได้เป็นอย่างดี ปัจจุบัน ‘อาแอ๊ด สมบัติ เมทะนี’ อาศัยอยู่กับภรรยา อาตู้กาญจนาเมทะนี ที่ครองรักกันมานานกว่า 60 ปี คอยดูแลห่วงใยกันไม่ห่างเลยทีเดียว นอกจากนี้ ‘อาแอ๊ด สมบัติ เมทะนี’ ยังเผยว่า ผมอายุ 84 แล้ว สุขภาพตอนนี้ก็โอเค ผมออกกำลังกายมาตลอด ที่หน้าบ้านก็มีบาร์เบล ดัมเบล เราอยู่ได้ก็เพราะพวกนี้ ออกกำลังกายมาตั้งแต่วัยรุ่น เห็นคุณพ่อออกกำลังกายทุกแบบ ทั้งรักบี้ ฟุตบอล ก็เล่นตามท่าน ตอนเรียนอยู่โรงเรียนเทพศิรินทร์ มีกีฬาหลายอย่าง มวย ฟุตบอล รักบี้ก็มี ทำให้เราคล่องตัวในการเคลื่อนไหว เวลามาแสดงภาพยนตร์ก็ทำให้คล่องตัวดี ซึ่งคนอื่นอาจมีเหมือนกัน แต่คงสู้เราไม่ได้หรอก เพราะเรามีเครื่องมือออกกำลังกายเยอะมาก ส่วนเรื่องสุขภาพคอยดูแลตัวเองเสมอ เรื่องอาหารการกินก็ไม่มีอะไรสบายๆ ผมกินง่าย สำคัญคือกินให้ครบ 5 หมู่ เมื่อถูกถามว่าที่ผ่านมาอาชีพนักแสดงทำให้มีปัญหาสุขภาพ โดย ‘อาแอ๊ด สมบัติ เมทะนี’ เผยว่า ตาเราเวลาโดนแสงมากๆดวงตาก็จะแห้งๆ นางเอกที่เล่นด้วยกันก็เอายาหยอดตามาให้ พร้อมกับบอกว่ามันดีมากเลย ผมก็ว่าดี พอหยอดปุ๊บก็ขาวเลย แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าวิธีใช้มันต้องใช้ขนาดไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ทีนี้ตอนเล่นบทรักดวงตาต้องเป็นประกาย ทีนี้เหมือนเราหยอดเยอะเกิน และใช้ไม่ถูกวิธี จนมันเป็นผลกระทบระยะยาว มันจะมองเห็นแบบแคบลง ความชัดจะชัดปกติ แต่ก็ไปหาหมอให้ช่วยดูแล แต่ไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้ ส่วนหูก็เหมือนกัน เอฟเฟกต์ต่างๆ สมัยก่อนใช้ของจริงหมด และเสียงจะดังมากๆ แต่พออายุเริ่มเยอะ ตอนนี้คือได้ยินเรื่อยๆ แต่จะได้ยินแบบเบาๆ ตอนนี้ก็ใส่เครื่องช่วยฟังอยู่ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติ เราปลงแล้วนะครับ พวกเราอาชีพแบบนี้ เราก็ต้องทำให้มันดีที่สุด เมื่อมันเกิดขึ้นมาเราก็ต้องยอมรับ เวลานี้ไม่ได้วางแผนอะไรในชีวิต อายุป่านนี้แล้ว ชีวิตก็มีความสุขดี งานแสดงคงไม่มี กลัวจำบทไม่ได้ แต่ถ้าเป็นงานโชว์ตัวหรือร้องเพลงยังพอไหว ร้องเพลงยังพอได้ เป็นอาชีพได้